เครื่องมันเคยรื้อมาแล้วนี่ เคยรื้อเคยงัดมาแล้วนี่ เพราะไอ้รูที่ปิดมันรอยแงะ
ตามไปสุดพ่อ
ว่า
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง TS Channel นะครับ
อ๋อเอองั้นก็ได้
วันนี้จะมา ล้าง ถังเครื่องซักผ้า 12 กิโลนะครับ นี่ฮะ
โอเค
ยี่ห้อ LG นะครับ
งั้นเราต้องเก็บของก่อน
พอดีช่างได้แกะฝาบน ไว้รอแล้ว
ไปเลยก็ได้
แล้วก็
ไปเลยมันบอกว่าอยู่บ้านตอนนี้ให้ไปเอาเลย
ฝาด้านหลังไว้ พอดีลูกค้าอีกท่านหนึ่งได้โทรมาครับ ตอนนี้จะพาทีมช่าง อาทิตย์ ทีมช่างของเราจะไปเอาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ทีมงานคุณภาพ
เรามีทีมช่างคุณภาพ
นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะ
ให้ดูต่ออีกนะ
เครื่อง แล้วก็รีวิวให้ดูนะครับ วิธีการ ล้างถังเครื่องซักผ้านะครับ แต่
วางไว้
ละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ลูกค้าโทรมาเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับผม ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ครับต่อครับ เอาครีมมาหนีบนะครับ แล้วก็โยกขึ้น
อ้าว
หนีบแน่นๆนะครับ แล้วโอ้โห
โอ้
สวยงามครับ
สวยงามครับ
นี่ครับลูกค้าเห็นไหมฮะ ดูข้างนอกเผินๆเหมือนจะงาน
มันแนะนำ1 ปีล้าง1 ครั้งนะครับ แนะนำเลย ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หัวน็อตก็เริ่ม
เริ่มกินแล้ว
มีก็เรียกอะไรคราบหินปูนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไขควงแบนมา แซะให้ดีๆก่อนแล้วก็เอาประแจ กากบาทเรา ถอดออกนะครับ ดูเคอะมากครับลูกค้าใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเอาประแจกากบาทมา ไขด้วยกากบาทนะครับ เดี๋ยวช่างสิทธิ์กำลังไปเอาอยู่นะครับ ช่างสิทธิ์เอากากบาทนะฮะ
สั่งทำพิเศษนะครับเดือนนี้
ช่างสิทธิ์นี่ครับ นี่ครับช่างสิทธิ์
ไม่มีขายนะครับต้องสั่งทำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามา ดูใน YouTube เพื่อเป็น ศึกษาน้องๆนะครับ เรื่องระบบการล้างเราทำเองก็เราทำได้นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เพียบพร้อมนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะต้องดูดออกก็คือเนี่ยฮะเป็นถังเนี่ยครับผมต้องใช้เครื่องมือดูดนะฮะถ้ายกออกยากต้องดูดนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมให้ช่างเบสตัด แซะตัวนี้ก่อน
พี่เต๋าเก็บภาพดิเก็บภาพเป็นบ้าง เดี๋ยวผมเก็บภาพก่อน
เก็บแล้ว โอเคครับผม
จะส่งให้ลูกค้าด้วย
ครับ ขานออกมาแล้วครับ
นี่ครับ
น็อตยัง หัวน็อตยังใช้ได้ถ้ายังใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ในกรณีที่เครื่องหลายปีแล้วแล้วก็หินปูนกัดหัวน็อตจนขาด
ก็ต้องเปลี่ยน
คือถ้าถอดไม่ได้แล้วก็ต้องเจียนะครับ ถอดยากก็ต้องเจียอันนี้เราจะทำการยกขึ้นดูนะครับถ้ายกขึ้นโอเค work เราก็ไม่ต้องใช้ตัวดูดนะฮะ ขอนมาเคาะเคาะเคาะหน่อยไหม
น่าจะมีคอนยางนะ มีไหม
หัวน็อตไปไหนหัวน็อต
น็อตอยู่นู่น เคาะปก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 สักหน่อย จริงๆถ้าใช้ตัวดูดก็ จบเลยอันนี้คือลองดูลองเคาะง่ายๆก่อน save นะครับ save เกลียวนะครับ โดยใช้ยกขึ้นแล้ว
คอนยาวไป
save เคาะขึ้น
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ลงไหม
ลงอยู่
โอเคเดี๋ยวถ้าไม่ลงก็จะลองใช้ตัวดูดดูนะครับ โอเคเพื่อนผมตัดคลิปก่อนนะครับ
หยุดก่อน
เดี๋ยวยกถังนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวตัดคลิปให้ดูก่อน นี่ตัวดูดนี่ตัวดูด
ลงถึงบอกว่า
ถึง เอาอันนี้ออก นี่ออก
คันน้อยสุดเลย
นี่ตัวนี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเคาะแรงๆเดี๋ยวจะเสียเกลียวนะครับ โอเคเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ก่อน 1 2 3 1 2 3 เกิดมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพไว้ด้วยฮะ นี่ครับ ถ่ายภาพไว้ก่อน แรงดันสูงนะครับแรงดันสูง ท่านใดที่ต้องการใช้บริการก็เรียก ใช้เราได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ช่าง เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยว เรามา ถ่ายรีวิวเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับโอเคครับผม ช่างก็เตรียมอุปกรณ์มาใส่แล้วครับนี่ครับตัวดูดครับ ขันขึ้นค่อยๆขันขึ้นนะครับ ระวังจานหัก เราก็ดูด้วยว่า ยังไงมั่ง นะครับเริ่ม
ครับเป็นแล้ว
ถ้าจานผุจานหักก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับเพราะว่ามันถ้ามันผุเกินไป นี่เริ่มขึ้นครับขึ้นแล้ว
อะไรขึ้น
ของขึ้น
ผมจะทันกับบรรยายให้จบ
ของช่างขึ้น
เกมทีจบก็เสียที
เดี๋ยวเด็กเข้ามาดู
ของ
ตัดออกตัดออกช็อตเนี้ยตัดออกเลย
เด็ก ช่างมีลูกหนึ่งคนแล้วนะครับพอดีแรงก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะลูกก็ยังอ่อนอยู่ เนี่ย หลุดแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยหลุดแล้ว
ไม่มีแรงจะมีลูกได้ไงเนาะ
โอเค ครับ
นะครับ
นี่ฮะ เดี๋ยว ช่างก็ทำการยกขึ้นมาวางตรง ไม้กระดานที่เราเตรียมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้
ชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนของลูกค้าเป็นรอยหรือเกิดความเสียหายนะฮะเราป้องกันให้อย่างดีนะครับระดับพรีเมียมไปเลย
นี่ครับ
นี่ครับ โอ้โห พี่น้อง
ดูรอบข้างเลย
นะ
พี่ก่อน ได้พี่ โรซาบิน
มันมองไม่เห็นนะพี่ไปพี่เล็กเบสลากเข้าร่มได้ไหม ถ่ายรูปหน่อย ลากเข้าร่มทางไม้เลยเตะไม้เลยสิ เนี่ย ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ตรงนี้1 นาทีแล้วเดี๋ยวขอถ่ายข้างใน นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตอนล้างทำความสะอาดเสร็จว่าจะแจ่มขนาดไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวหม้อไหม้โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูช่วงตอนต่อไปครับผม
ใช้อีก
เดี๋ยวเรามาดูช่างเบสต่อนะครับหลังจากที่เราไปทำกับข้าว
นี่ครับ ผมไม่ได้ล้างแค่ถังเดียวนะครับ
นี่ฮะเห็นไหม
ผมไม่ได้ล้างแค่ลวกๆนะครับ
ช่างเบสรื้อให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะ
นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นนี่นะครับเห็นไหมเนี่ยตัวสะสมเลยเนี่ยครับ
ยก โห
เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ
ช่างเบสรื้อกระจุยเลยครับ
ตัวสะสมแบคทีเรียเลยเนี่ยครับ
โอ้โห เดี๋ยวถ่ายรูปแล้ว
ที่อื่นล้างยังไงผมไม่รู้แต่ผมล้างอย่างนี้ครับที่นี่ผมล้างอย่างนี้ครับ
นะโห รับประกันช่างเบสเรารับประกันจริงๆ
ก็
เรื่องคุณ
ไม่เอา
นะ
ที่นี่ล้างอย่างนี้ครับ
เรื่องคน
คือเพราะว่ามันอยู่ที่นี่หมดไอ้สกปรกเนี่ย
นี่ดูครับลูกค้าดู
ถอดให้หมดนะ
ชัดๆนะครับนี่
ถอดล้างให้หมด
รีวิว
ไม่ได้
ดูนะฮะ
จะล้างถัง
ครับ
ล้างถัง
ถอดล้างให้หมดดูดิโอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะโชว์ก่อนพี่ถ่ายรูปก่อน
สยอง <laughs> นี่ครับ
ว่าเลยเนาะ
โอเคครับผม
เนาะ
ข้างในสะอาดจริงแต่ว่า ข้างนอกสะอาดจริงแต่ว่าแกะข้างใน
ดู นี่เนี่ยดูข้างๆเนี่ย มัน สะสมเลยเนี่ย
มีไส้เดือนนะครับมีไส้เดือนนะครับ จะใส่ปลาได้ครับไส้เดือนในถังซักผ้า
เราถอดล้างให้หมดนะ นี่ครับ
นี่โอ้
ยอด
อ
เนตี้กันเต็มที่
ย่าหลงเชื่อน้ำยาเด็ดขาดนะฮะถ้าซื้อน้ำยา500มาล้างกับเราดีกว่าโอเคนะครับผม
พี่ถ่ายรูปส่งให้ผมหน่อยนะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรวมๆ เดี๋ยวจะส่งให้เขาดูด้วย
โอเค
หนูล้างถังเท่าไหร่เนี่ย
ถัง500ครับผม ล้างตากให้ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นเราลื้อทุกชิ้นนะครับ ด้วยเครื่องแรงดันสูงนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ สะอาดหมดจดนะครับไม่มีย้อมแมวนะครับทางร้านเรานะฮะ นะครับ รับประกันเรื่องคุณภาพ โอเค ผ่าน เนี่ย
ทุกชิ้นครับ
ดูนะครับ ดูอันเก่ากับอันใหม่นะฮะดูยกมาเทียบตัวนั้น ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ฮะ
คนละขั้วอะไรไหม
นี่
เนี่ยครับตัวสะสมแบคทีเรียเลย
โอเค นี่ครับ
เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วรู้สึกคันๆ
ตัวนี้เลยครับถ้ารู้สึกคันๆดูนะฮะแรงดันสูง
นี่ครับ
เบสยิงเลยช่างเบสยิงเลย โอเคเดี๋ยวปล่อยให้ช่างล้างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดเครื่องอีกเครื่องรอนะฮะ โอเคครับผม
โอ้ถ่ายข้างในดิ เหมือนแบบเพิ่งออกจากโรงงานมาเลย
ยอดจริงเลย
ยอดเลย
มันออกจากโรงงานมาว่างั้นโอเค
แล้ว ครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็น LG 10 กิโลกรัมครับวันนี้เดี๋ยวช่างเบส ถอดเครื่องที่2นะฮะดูสภาพนะครับ เครื่องแรกเรา
เสร็จไปแล้วครับ
เนี่ยฮะเราตากแดดไว้นะเดี๋ยวอีกสักพักเราประกอบนะครับ นี่10 กิโลกรัมนะครับ ขั้นตอนการถอดเหมือนเดิมครับผม
ดูด
นะฮะดูดออกถ้าขยายไม่ออกก็ต้องดูดออกเหมือนเดิมนะครับ
เอาปากดูดดิ
นะฮะ ดูสภาพข้างในนะครับ คือ ภาพขี้ไคลนี่เยอะเยอะ น่าจะเยอะมากกว่าเครื่องแรกนะครับดูนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ผงละลาย คราบอะไรที่ว่าโฆษณาใช้ไม่ได้นะฮะนี่ต้องถอดล้างนะครับ
อัดฉีดยังแทบไม่ออกเลย
โอเคนะครับเครื่องที่2นะฮะ <coughs> LG 10 กิโล ครับ กากบาท3ทางเงี้ยเดี๋ยวต้องช่วยช่างเบสจับนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดคลิปวิดีโอนะฮะช่วยช่างเบสจับก่อนนะครับผม ครับหลังจากถอดเสร็จนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูถังซักก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับโอ้โห คือสุดยอดนะครับ เละมากครับเละมาก นะฮะ
ไปเริ่มปฏิบัติการ
เละจริงๆครับผม แล้วมาดู ถัง นอกนะครับ <coughs> โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ย
ถ่ายข้างในข้างนอก
นะครับ ดูไส้เดือนนะครับไส้เดือนยังวิ่งอยู่เลยนะครับ ไปตกปลาได้นี่ฮะ เป็นคราบขี้ใครขี้ดินนะครับ อันนี้ขนาด
เป็นก้อนเลย
เจ้าของใช้เองอาทิตย์ละครั้ง3 วันครั้งแล้วเครื่องที่เราใช้หยอดเหรียญนะครับวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบครั้งนะครับ มันจะขนาดไหนนะครับ คิดเอาแล้วกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ขนาดของลูกค้าที่ว่ารักษาอย่างดียังขนาดนี้ฮะดูดิ ดูดิ โอเคครับผมเดี๋ยวให้ช่างเบสจัดการทำการอัดฉีดล้าง นะครับ โอเคครับ นี่จุดข้างในครับเหมือนเดิมครับ
นี่จุดที่ไพ่แมทเลย
เหมือนจุด ที่เรา แกะตัว12 โลเหมือนกันนะฮะ กระปุกมากนะครับ ตัวนี้เครื่อง10 กิโลนะครับ ช่างเบสกำลัง ทำการรื้อ ช่องน้ำวนนะครับดูข้างในนะครับ
โอ้
เละมากนะครับ โอเค ทำการล้างต่อไป <coughs> เครื่องนี้ก็
กูเรียกมาถ่ายรูปมึงก็ไม่มา
เป็นการประกอบอยู่โอเค
เฮ้ย มาถ่าย
แล้วก็ใส่จานซักนะครับ แล้วก็ใส่สกรูจานซักนะครับ สกรูจานซักลงไปนะครับ นี่ฮะ ทำสกรูจานซักครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง12 กิโลนะครับ ขันเข้าไปแน่นนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปก็ปิดฝา
อันไหนวะ
นั่นแหละ มันมีเหลี่ยมนะครับมี เหลี่ยมออกด้านนอก นี่ครับ ต่อไป แล้วก็ ตบลงนะครับ เนี่ยต่อไปก็จะเป็น ชุดกรอง น้ำวนนะฮะนี่ชุดกรองน้ำวนนะครับ ใส่พร้อมกันก็ได้ นี่ กรองน้ำวนครับผม ไหน
แล้วนี่มาจอดนี่แล้วตัวเอง
ฮะ
ใช่ไหม มันไม่มีใครเห็นจริงๆ
เห็นอะไร
เห็นเขาแชร์โพสต์ไง
ติดเข้าไปครับ กรองน้ำวน นี่ฮะ นี่เหมือนกันครับ ติดเข้าไป โอเคต่อไปปิดฝา ทั้งถังซักนะครับนี่ฮะ เอาให้ถูกตำแหน่งนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ต่อไปใส่สกรูนะครับ ตัวไหน ตัวยาวเหรอ ตัวไหนเนาะตัวยาวเนี่ย อันนี้ไม่ใช่
โอ้ยพอยังพอสิ พอยัง
ไหน
พอยัง
พอแล้วเอาตัดไปเลยเดี๋ยวยาว ช่างของเรากำลังประกอบตัวที่2นะครับ10 กิโลกรัมนะครับนี่ ช่างเบส การขันน็อต ฝา balance ข้างบนนะครับนี่ เครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ test แล้วรอส่งลูกค้านะครับรอยกขึ้นรถอย่างเดียว เครื่องนี้12 กิโลนะครับ เครื่องนี้10 กิโล เครื่องที่2ใกล้จะจบแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูตอน จบงานเลยดีกว่าไม่มีใครถ่าย วิดีโอให้ครับผม
ครับนี่ก็คือตอนมาส่งลูกค้านะครับ ที่เคหะบางพลีนะครับ ขอบพระคุณที่ใช้บริการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ ติดตามคลิปเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ติดต่อมา TS Electronics นะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย